สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋าวันนี้นารีก็พาลูกๆนี่นะคะ ออกมาข้างนอกนะคะ เพื่อนจ๋าก็อากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นี่นะคะ สาวน้อยอแมนด้ากับน้องพลอยนะคะ กับพี่พลอยนะคะ เราจะมาตำตำแตงกันนะคะ เพื่อนจ๋านี่แตงของเราก็สับแล้วนะคะคุณแม่สับแตงแล้วนะคะ เพื่อนจ๋าก็จะมีพริกนะคะ เอาน้องพลอย เอาพริกใส่ลงไปโขลกค่ะนี่ เป็นครั้งแรกนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็เป็นครั้งแรกของนางนะคะ ที่ ตำแตงนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆจ๋า นางอยากตำนะคะ รู้สึกว่า <laughs> นางจะจับกินแตงบ่อยมากเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแตงจะหมดก่อนตำนะคะ <laughs> แล้วก็ ซ้อนตำให้ละเอียดนะคะโอเค โอเคเนาะอันนี้คือตำแบบเราไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะเพื่อนจ๋าเพราะว่าลืมนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็เอาแตงใส่ลงไปแล้วนะคะ
Okej.
มันก็จะมีความวุ่นวายนิดนึงนะคะเพื่อนจ๋าเพราะว่า
Göra mönster oppi.
แม่สาวน้อยอยากจะช่วยนะคะนี่
<laughs>
มือเราก็ล้างแล้วนะคะเพื่อนจ๋าเสื่อไม่มีไม่เป็นไรนะคะเรานั่งพื้นกันนะคะ ก็จะเป็นข้างนอกบ้านนะคะ
Meter.
นี่
Skal ta alt? Jo.
สอนให้นางตำ แตงนะคะ
Det er jo tomt nå.
เพื่อนจ๋า สอนอย่า
Sånn. Kan ikke Kan ikke ta dette, da.
อยู่ อย่า
Kan du vaske det?
ใส่เข้าไปนะคะนี่ ใส่ไปนะคะ มะเขือเทศนะคะ
Den òg?
ไหน
Mm. Den?
เนี่ย บีบด้วยสิคะ
Den òg?
บีบด้วยค่ะ อย่า
Den òg?
อย่ามามายันปลิต
Den òg?
ช้อนอย่าซุฟลิงก็ดี นี่นะคะ มะเขือเทศมะนาวลงไป ฟลิกะโอเค สอง ใส่ผงนัวนะคะใส่ผงนัวค่ะใส่ผงนัว นะพอสิกตียะ
Jeg tar oppi.
ใส่ผงนัวค่ะ ให้ละซ้อนยะ
Vær så god.
ยะ
Nok.
Lite มา
Ma?
Nok. Ja, flinke.
Det var nå.
Nok. Så flinke น้ำปลาร้านะคะ นี่ตอน นี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว
Jeg gjør det.
นะคะอ่ะ
Nei, det er Skal jeg med den? Ok.
โอ้ så flink du er, Amanda. Ja, โอเคเนาะ ฉันอาชิมดูด้วย โอเค
Ti,
Kan smaka litt kusen. Ikke for deg, Amanda, det er sterk.
Ikke.
Ja.
Nei, ikke så masse, Amanda. Jeg gjør det sjøl.
Se.
Jeg gjør det sjøl.
Smak.
Vær god.
อร่อยไหมคะ Hvordan smak?
Litt sterk, men ganske god.
Var god?
Ja.
Å, så flink jeg. Ok, nå mamma, nå mamma skal smake, Amanda.
Jeg skal ta til deg. Ja.
โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะชิมดูนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ โอ้ อืม Ja, det var god. Kjempegod da. Oi, så flink jeg. อืม รสชาติอร่อยเลยค่ะ อืม
Jeg får ikke
Ja. โอเคค่ะ นี่นะคะ Forsiktig, Amanda. Resten Ploy kan fixa.
Mm, men da
มีความอยากช่วยตลอดนะคะ แม่นางน้อยอามันดา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Oh no.
ว้าว นี่นะคะ และนี่ก็คือตำแตงของพวกเรานะคะ
For jeg holder den.
นี่ตำแตงของ
Du kommer til å miste den. Vent litt.
สาวน้อยอแมน ดา
Jeg skal holde den jeg god.
กับพี่พลอยนะคะ ว้าว
Skal jeg holde den?
Flinke dere. Sånn. พอดีตำแตงเสร็จแล้วนะคะ นี่
Pa, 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 pa.
สีสัน
Pa, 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 pa.
น่าทานมากๆเลยนะคะ เพื่อนจ๋า นี่เป็นฝีมือของลูกๆนะคะ
Pa, pa.
นี่ฝีมือของน้องพลอยกับน้องอแมนด้านะคะ
Du har ikke tok sånn, Sofie.
อืม Sånn.
Du har ikke tok sånn, Sofie.